เอาแล้วก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tendo Review เช่นเคยนะครับ และในวันนี้ผมก็จะมารีวิว Soft Vinyl Kamen Rider Blade หรือ Masked Rider Blade นะครับ นี่ก็ขอ วันนี้ก็ผมก็ไม่ได้รีวิว DX นะครับ ผมก็วันนี้จะมารีวิว Soft นะครับผม เดี๋ยววันหลังค่อยมารีวิว DX ต่อนะครับ นี่ผมได้มาเนี่ยก็ สวยมากเลยนะครับ เป็นงานกล่องที่สวยแบบสวยชิบหายเลยครับผม ขออนุญาตพูดคำหยาบนิดนึงนะครับ คือกล่องเนี่ยไม่มีรอยถลอกไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็มาดูนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นกล่องนะครับผม แล้วก็จะเจาะรูไว้ด้านหน้าให้เห็นตัวสินค้าด้านในนะครับผม ก็จะเป็นรูป Masked Rider Blade นะฮะ และนี่ก็จะเป็น Masked Rider Blade นะครับผม แล้วก็จะมีโลโก้ลุงบันอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ด้านข้าง อันนี้ด้านข้างนะครับผม ข้างจะมีลอลิงทำไมเนี่ย ก็จะเป็น01นะผมจะเป็นตัวที่1ในซีรีส์ของ Blade นะครับ นี่นะฮะ นี่นะผม ด้านหลังก็จะเป็นรูป Blade เท่ๆเลยนะครับผม และนี่ผมก็จะมีเขียน จะมีภาพบอกด้วยนะผมว่าสามารถเอาดาบมาถือได้นะครับ และตัวนี้ก็มีดาบมาให้ด้วยนะครับ นี่ผมก็เป็นอีกข้างหนึ่งนะฮะ ก็เหมือนกับข้างที่แล้วเลยนะครับ เป็นรูปเดียวกันเลย นี่นะผม ด้านบนก็จะเป็นรูป Masked Rider Blade นะฮะ ด้านล่างจะเป็น 01 นะครับผม เรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะผมเมื่อเวลาเราแกะออกมาแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมี ตัว Masked Rider Blade นะครับผม แล้วก็จะมีดาบของ Blade นะฮะ แล้วก็จะมี การ์ดของ Masked Rider Blade นะครับผมที่เอาไว้เล่นกับ DX ดาบของมันได้นะครับ คือการ์ดที่ผมได้มาเนี่ย คือตอนแรกมันสวยเลยนะครับผม แต่ด้านหลัง เนี่ยนะฮะ ด้านหลังจะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับผม เพราะว่าผมเอาไปเล่นกับดาบมันไปแล้วนะครับผมเนี่ย ผม นี่นะครับ คือเป็นรูปตัว K นะครับผม แล้วก็มีเขียนคำว่า Blade นะฮะ ไออันล่างผมก็อ่านไม่ออกหรอกครับ นี่ผมนี่ Bandai นะผมปี 2004 Made in Japan เอ้ยนี่ผมได้ล็อต Japan มาแล้ววะเนี่ย มาผมเรามาดูตัวของ Blade กันเลยดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะออกแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะครับผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ เรามาดูกันที่ตัวดาบก่อนเลยนะครับผม นี่โอ้โหรายละเอียดนี่ถือว่าทำดีมากเลยนะครับ โอ้ผมต้องชื่นชมเลยนะครับเนี่ย แป๊บนึงนะฮะกล้องผมมันไม่โฟกัสนะครับไปโฟกัสไปตัวเบสด้านหลังแทน ไปช่างมันเถอะ เนี่ยผมรายละเอียดแบบสวยจัดเลยนะฮะก็นี่จะเป็นแบบสลักไว้หมดเลยนะครับผม เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นด้ามนะครับผมเอาไว้ถือเบลดได้นะฮะ แป๊บนึงนะฮะ นี่ครับผมโฟกัสแล้วนะฮะ นี่โอ้ยสวยจัดเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะฮะนี่ก็จะเป็นด้านหน้าของเขานะครับ ถือว่าสลักออกมาได้สวยมากนะครับ เราดูที่ตัวดาบแล้วเราไปดูที่ตัวเบลดกันเลยนะครับ เรามาเริ่มจากส่วนใบหน้าของเขากันเลยนะฮะ ก็จะถือว่าสวยพอสมควรเลยนะครับผม ผมว่าหน้านี่ทำดีนะฮะ นี่นะผมนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ เบลดนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับตอนนั้นที่ผมซื้อมาเนี่ยผมคลั่งเบลดมากเลยนะแต่พอสักพักผมก็มาบ้าคาบุโตะแล้วก็เนี่ยตอนนี้ผมอากิโตะแล้วเนี่ยผมไปทั่วแล้วเนี่ย นี่ผมนี่จะเป็นหน้าอกของเขานะครับก็จะเป็นรูปใบโพด้วยนะฮะตรงนี้ นี่นะผมเกาะไหลนะฮะด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเหมือนกันนะผมสองข้างเหมือนกันนะฮะ นี่ผมตรงแขนนะครับนี่นะฮะ แขนสองข้างนี่เหมือนกันนะผมแขนนี่ หมุนได้360องศานะครับผมสองข้างเหมือนกันเลยนะฮะ นี่นะครับผม ส่วนตัวนี่นะครับผมเรามาดูตรงเข็มขัดนะครับผม Blade buckle นะฮะ หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม สวยรายละเอียดสวยมากเลยนะครับ นี่จะเป็นด้านข้างนะครับผมลืมบอกนะมันไม่สามารถเอาดาบมาเก็บด้านข้างได้นะครับนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ นี่ก็ด้านข้างด้านหนึ่งนะฮะ สามารถหมุนได้นะผม360องศาเลยครับหมุนไปด้านไหนก็ได้ครับแล้วแต่เรานะครับ เรามาดูตรงขาเลยนะฮะ นี่นะผม ถือว่าสวยนะครับ นี่นะครับผม สวยมากนะฮะ นี่ ด้านล่างมีเขียนอะไรด้วยเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับผม เอ๊ไม่โฟกัสว่ะ ไม่เป็นไรเราอย่าไปสนใจกันเลยนี่นะผมขาด้านหลังนะฮะ สวยมากนะครับผม เหมือนกันนะผมสองข้างนี้เหมือนกันนะครับ เรามาลองเอาดาบของเขาถือกันดูเลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นี่ครับผมถือแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อุ๊ยแทงขาตัวเองก็แล้ว นี่นะผมถือแล้วก็นี่นะฮะก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ถือว่าเท่พอควรเลยนะผมถือดาบไปแล้ว ครับผม เราก็สามารถยกดาบไปเล่นอย่างนี้ได้นะฮะหรือเราจะถืออย่างนี้ก็ได้นะผมด้านนี้ นี่นะผม นี่ฮะก็จะเป็นแบบเฮ้ยชิงชิงชิงอะไรเนี่ยครับผม ถือด้านไหนก็ได้ครับด้านนี้ก็ถือได้นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องถือแค่ด้านนี้ด้านเดียวนะครับ เอาละครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ